กราบสวัสดี แฟนมวยทุกท่านครับ สวัสดีกันช่วงบ่ายครับ หลังจากที่มวยไทยเจ็ดสีแข่งขัน เสร็จแล้วก็มาร่วมพูดคุยครับแลกเปลี่ยนมุมมองทัศนะ สอบถามกันครับ เป็นยังไงครับผลประกอบการ พากันบวกบ่ครับมื้อนี้ครับ ส่วนผู้ใดที่ที่ตามตามช่องตัวเดียวกลับบ้าน ขนาดสิพ่อน่าสิยิ้มได้อยู่ครับ เพราะว่า มวยสี่คู่เข้าไปเข้าไปสาม ตายแค่หนึ่งตายแค่หนึ่งตายก็ตายแบบออกตัวได้แล้วครับ เพราะว่ามวยมัน สามยกกลับมาเป็นต่อแล้วมวยรองกลับมาเป็นต่อแล้วมาผาด โดนนับไป กะบ่ว่ากัน ทุกคนเนี่ยคิดว่าเอาตัวรอดแต่งตัวได้นะครับ ในมุมมองของผมคนเล่นมวยน่าจะมีการเอาตัวรอดได้สามยกกลางมุ้งแต่งตัวครับ ตามที่บอกไปอ้าว ก็มาร่วมพูดคุยกันครับ ได้นับถึงนับไปยกสี่แต่ว่าก็ต่อยล่วงลงลงไปอีกแต่ว่ากรรมการก็บ่นับโอ้ย น่าสงสารอยู่เจ้าก้องธรณีมื้อนี้ต่อยดีอีหลีครับต่อยดีอีหลีชกแบบมีวินัยพลาดเที่ยเดียวพลาดเที่ยเดียวถึกนับนั่นล่ะ ชกแบบมีวินัยมีหมัดจิ้มโอ้ตัวนี้ผมมักเลย จดจด ไว้ในใจเลยบันทึกไว้ในใจเลยเป็นมวย น่าเชื่ออีกตัวหนึ่งครับสำหรับก้องธรณีท็อปเฟรี่นี่ตัวนี้ชกได้ลุ้น ทุกนาที ใจสู้พร้อม ถึงแม้สิถูกนับแล้วก็ยัง กลับมาพยายามสู้ให้ครับนี่นักมวยต้องแบบนี้ครับ เอา มาบอกกันที่ คู่แรกก่อนครับคู่แรกคู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างเจ้า พายุทรายโชติบางแสน เจอกับ ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงคู่แรกนี่รูปเกม ให้ว่าแลกกัน ตั้งแต่ต้นๆเลยมันต่อครับพายุทรายนี่มี แข้งหนักๆอาวุธหนักหน่วงรุนแรงกว่าเห็น เจ้าฉัตรชัยน้อยใน จังหวะความเร็วคล่องแคล่วกว่าแต่ว่าถือลูกหนักๆมีอาการเอียงคือกันถือมัดหน้าแงนหน้างายไปหลายดอกในช่วงต้นๆยกหนึ่งยกสามนี่หนึ่งสองสามนี่แลกกันดูเดือด แต่ว่า มีช่วง ยกที่สี่ ฉัตรชัยน้อยเปลี่ยนเกมจากแลกแข้งมาเดิน อัดวงในเดินขวางเริ่มทำได้ดีเดินเริ่มทำได้ดีดูเลื่อมๆขึ้นมา ในยกที่สี่เจ้า ฉัตรชัยน้อยดูเลื่อมๆขึ้นมาแต่ว่ากันนั่นแหละครับ ราคากับเบียดไปเบียดมา ยกที่ห้า ยกที่ห้าเป็นทางด้านพายุทรายมันได้จังหวะเตะดอกหนึ่งเตะแล้ว ฉัตรชัยน้อยเอียงเลยมีอาการเอียงหันหลัง จากนั้นก็ แลกกันปะปลายแล้วก็ เต้นแล้วบัดนี้เต้นแล้วต่างฝ่ายพี่อย่างต่างฝ่ายต่างบ่ ให้เขาราคาก็ เบียดไปเบียดมาราคาก็ ยันไปยันมามุมนั่นแน่มุมนี้แน่ราคาบ่นิ่งนะครับเดี๋ยวไปแดงเดี๋ยวไปน้ำเงินดีดขึ้นดีดลงแต่ว่า ตอนมนยกเนี่ยราคาอยู่แดงประมาณสามช่วงตัวอ่า กรรมการรวบรวมคะแนนกับชูมือ ให้ทางด้านน้ำเงินชัดเจนหน่อยเอาชนะไป คู่นี้ก็ถือว่า ดวงล้วนๆครับดวงล้วนๆเพราะว่าเอาเอาตามตรงตามตาเนี่ยผมมองแพ้เขา ผมมองแพ้พายุทราย ตามตาผมนะแต่ว่าคู่นี้ผมให้ตัวเดียวกลับบ้านไปที่ชัดชัยน้อยเออก็ถือว่า กินที่ดวงครับมือนี่ครับโชคเข้าข้างครับ อาจารย์ช่วยชีวิตไว้อ่าคู่นี้ออกผมบอกเจ้าบ้านออกเพราะอย่างที่ออกเพราะ เป็นมวย ที่ฟอร์มสดแล้วก็ หน้าเสือดีเป็นมวย อ่าต้องเป็นเด็กปั้นคนต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นมวยของในเครือในค่ายผู้จัด ส่วนคู่ที่สองนี่ก็เป็นทางด้านเพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่เจอกับ ชามะนาวสันติอุบลชามะนาวมราชภัฏอุบล คู่นี้นี่ผมบอกตามตรงตามที่ผมอัดคลิปอ่า ทัศนวิจารณ์ช่วงเช้าแล้วผมบอกตามตรงว่าสองคนนี่ชกกับไผนี่ผมไม่เคย ผมไม่เคยเชียร์เลยผมตรงข้ามตลอดสองคนนี่ว่าผมบ่มักเป็นมวยที่อาวุธอาวุธหน่อยแล้วความเป็นมวยหน่อยทั้งคู่ แต่ว่า ในเมื่อประกบมาคู่มาใส่กันเองเขาเป็นนักวิจารณ์เขาก็ต้องออกให้ได้เลยเขาก็ต้องหาทางออกเขาก็ต้องเลือกมีตัวเลือกผมก็เลยเลือกไปที่ชามะนาวเลือกที่กระดูกมวย คู่นี้ก็ เป็นทางด้านเจ้าชามะนาวสับศอกได้นับในยกที่สาม แล้วก็บวกศอกแล้วก็คุ้มเกมเอาชนะไป ไหลเสียวครับคู่นี้ก็ ถือว่าไหลเสียวส่วนคู่ที่สามเนี่ยคู่ให้ไล่เลยเป็นที่กล่าวขวัญที่พูดถึงเลย ก่อนอื่นต้องชื่นชมเจ้ากองธรณีเป็นสีเลยแล้วก็แสดงความยินดีครับ ดาวินชีครับแชมป์ร้อยสิบห้าปอนด์คนใหม่ เจ้า กองธรณีนี่ถือว่าเป็นนักชกที่ชกแบบมีวินัยครับสามยกเนี่ย เบียด ถึกเตี้ยขาหนักๆกับบ่มีอาการอย่างเก็บอาการดี มีหมัดจิ้ม มีหมัดจิ้มมีวงในเดิน เดินเกมวงในแลกแข้งเดินเบียดเข้าไปอ่าเป็นนักมวยที่ต่อยได้รุ่นครับน่ารักน่ารุ่นครับ แต่ว่ากันนั่นแหละมาพลาด ก่อนที่พลาดนี่ก็เป็นต่อประมาณสามช่วงตัวห้าช่วงตัวแล้วห้าต่อสามรองแล้ว ราคาใน การได้เสียใน เว็บนะครับประมาณ ห้าต่อสามรอง มีบางอย่างว่าไปฮอดเจ็ดต่อ ก่อนปล่อยตัวกันนั่นแหละครับผู้ใดแต่งตัวก็ ยินดีนำก็รอดไปส่วนผู้ใดโลภมากว่าแต่งตัวก็ซอยบ่ได้นะครับ เมื่อได้เมื่อร่องแล้วมาได้เปรียบเข้าปานนั้นแล้วเจ้าบ่บังก็ซอยบ่ได้แต่มายกสี่นี่ครับ ต้นยกพลาด โดนจังหวะโดนศอกลงลงไปกรรมการก็ก็ลุกขึ้นมาเร็วอยู่แต่กรรมการก็นับ อ่าคือว่ากรรมการ อาจารย์บ่อยากให้ โอกาสปานใด กลับกันได้บัดนี้หลังจากนั้นพอพอถึงนับแล้ว กลับมา ไล่ย่ำขึ้นเด้แล้วก็เฮ็ดได้ดีซ้ำ บวกศอกหนักๆมีจังหวะหวดก้านคอ มีช่วงจังหวะหนึ่งจับขาได้แล้วก็ต่อยนี่เข้าเต็มปากเต็มจมูก ดาวินชีหรือว่าน้องแชมป์นี่ก็ร่วงลงไปบ้าง แต่ว่าร่วงลงไปรอบนี้อาจารย์ยืนเบิ่ง อาจารย์บ่นับหักพิงแล้วนี่หักพิงแล้ว แต่ว่าเพื่อนตัวผมเองก็เอาตัวรอดได้ดอก แต่งตัวแต่ยกสามละ กรรมการบ่นับ แต่ว่าราคากันยังบ่จากเลยเหมือนยกสี่ก็แค่เท่าไหร่เจ็ดต่อบ่ ห้าต่อสามต่อนี่แหละ ประมาณนี้แหละครับบ่ได้ห่างเพราะว่าเขามองว่า ชิงแชมป์ น่าจะให้คะแนนเป็นยกอืมเพราะว่าถ้าคะแนนเป็นยก มันยังมีสิทธิ์มีโอกาสอยู่เพราะว่า ตามตาผมมองที่สองสามเป็นของเจ้าก้องธรณีมาพลาดแค่นับยกสี่ ยกห้าเนี่ยผมมองชิงดำอ่า ยกหนึ่งก็บออกคะแนน ยกห้าเนี่ยก็เป็นทางด้าน อ่าเจ้าดาวินชีโต้นักนัก อ่าก็ได้ ได้รูปมวยนะครับต้นๆแต่ว่านั่นแหละท้ายๆเจ้า ก้องธรณีด้วยหัวใจที่บ่ยอมก็เดินอัดเดินชนออกอาวุธไปเรื่อยต่อยหมัดฟันศอก เจ้าดาวินชีนี่ก็ออกอาการหมดเลยถ้าบ่ได้นับ มวยมันได้นับตุนไว้ซื่อมันก็เลย ยืนด้วยกำลังใจเพราะว่ามันชนะอยู่แล้วอ่าก็เลยยืนอยู่ได้ด้วยกำลังใจ อ่า แต่นั่นแหละครับครบห้ายกกรรมการก็ ประกาศคะแนนสี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียง ก็มองว่าบ่ ก็มองว่าคะแนนขาดเกินไป เพราะว่าเอาตรงๆมันเสียแค่นับเด้ผมว่าออกสี่สิบแปดนี่พอ พอดีเพราะว่ามวยแพ้แค่ลูกนับ ยกละสิบเป็นว่าล่ะห้ายก เสียแค่สองแต้มก็สี่สิบแปดนะเออแต่ออกแต่มันผมออกเลยเนี่ยออกเสมอสี่สิบแปด สี่สิบแปดแต่มันผมออก เพราะว่ามวยได้นับแต่ว่า ยกต้นๆบ่แพ้ อ่ะคู่นี้ก็จบลงเป็นเจ้าดาวินชีชนะไป ส่วนคู่เอกนี่ เก้าล้านเจอกับสมิงแดงคู่นี้ผมบอกไปทางเก้าล้านออกไปที่จังหวะฝีมือไอคิวมวย ความรวดเร็วต้นๆไปก่อนแต่ให้ระวังเจ้า สมิงแดงเพราะว่า ทีมเชียร์ทีม อันนี้เขาดีน่าเชียร์บรรยากาศเขาดี แต่ว่ากันนั่นแหละครับ โชคดีไปปิดเกมเร็วเตะขาน็อกยกที่สองอ่า สรุปสัปดาห์นี้กับผลประกอบการก็สำหรับตัวผมเองก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ให้ไปสี่ตัว ตายแค่ตัวที่ ตัวที่สาม ก็สามารถออกตัวบังทุนได้อ่า ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆสรุปคร่าวๆบอกสู่กันฟังครับผู้ใดเป็นจังใดผู้ใดบวกผู้ใดลบ คอมเมนต์มาบอกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พูดคุยกันประมาณนี้เจอกันใหม่ คลิปหน้ารอเบิ่งคู่มวย สิมีผู้ใดผมจะไปหาข้อมูลมาเจาะลึกมาบอกสู่กันฟังครับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ